ซอยนี้ไม่มีผู้หญิงวัยนั้นหรอก คนแถวนี้มีแต่คนแก่เป็นส่วนมาก ลูกหลานไปทำงานกรุงเทพกันหมด
ชายหนุ่มขนลุกเกลียวเมื่อได้ยินคำตอบนั้น
มีคนแปลกหน้าหลายคน เดินหลงเข้าไปในซอยตอนเย็นๆเหมือนกับคุณนี่แหละ บอกว่าเห็นผู้หญิงผมยาว เดินคนเดียวอยู่บ่อยๆ อย่าให้พูดอะไรมากกว่านี้เลย คิดเอาเองเถอะ
ลุงแสนพูดจบก็ขี่จักรยานเคลื่อนเข้าซอยอย่างเงียบเชียบ ปล่อยให้เขามึนงงก้าวขาไม่ออกอยู่ตรงนั้น
ใครฟังบทตัวอย่างแรกแล้วสนใจก็ลองคลิกไปดูรายละเอียดตามลิงก์ข้างล่างได้เลยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังในวันนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่กับบทตัวอย่างของหนังสือเรื่องหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ